ครับ สวัสดีครับวันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องที่ติดตามเช้าเช้านะครับ บรรยากาศเย็นๆในสวนยาง แล้วก็สลับด้วยทุเรียนนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมจะนำเสนอตามที่พี่น้องติดตามนะครับ สนใจเรื่องทุเรียนในสวนยางนะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกได้ห้าปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ให้ผลผลิต อย่างเต็มที่เลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับ ว่าทุเรียนปลูกห้าปีสลับกับสวนยางนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังให้ดอกนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ ดอกทุเรียน บางท่านอยู่ต่างประเทศอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าดอกทุเรียนลักษณะไหนนะครับ อันนี้เป็นดอกที่ยังพุ่มอยู่นะครับ เป็นพวง พุ่มอยู่ยังไม่บานนะครับ หากว่าบานแล้วผสมเกสรเสร็จเขาก็จะเป็นหางแย้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุเรียนปลูกในสวนยางนะครับ ร่มรื่นสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ทุเรียนห้าปีนะครับ ซึ่งปลูกในสวนยางนะครับ ดอกเต็มต้นเลยนะครับกำลังให้ผลผลิต นี่แหละครับ พี่น้องครับดูได้นะครับ สวยมากนะครับ ดอก คือลักษณะกิ่งทุเรียนนะครับ มันจะตั้งฉากกับลำต้นนะครับ แล้วก็จะให้ผลผลิต หาลูกใหญ่ๆก็เอาไม้มาค้ำตรงนี้นะครับ ค้ำตรงนี้ นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ แต่ละต้นนี่ดอกก็ประมาณหนึ่งกระสอบ แต่ผลผลิตติดจริงๆ ก็แต่ละต้น ห้าสิบลูกก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ นี่แหละครับเป็นผลงานการปลูกทุเรียนในสวนยางนะครับ พี่น้อง ว่า ในเมื่อทุเรียนใหญ่แล้วจำเป็นต้องตัดไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นสวนยางยังอยู่ปกตินะครับ พี่น้องดูได้นะครับ กำลังให้ผลผลิต ไอ้ตะกี้ดอกพุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูดอกที่มันบานแล้วก็ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับ นี่แหละครับ เมื่อผสมเกสรเสร็จแล้วก็จะร่วงลงมาลักษณะนี้ก็เรียกว่าเป็นหางแย้นะครับ กำลังเป็นหางแย้ ก็พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ ให้ธรรมชาติผสมเกสรเองนะครับไม่ต้องอดหลับอดนอนมาผสมเกสร ผมว่าธรรมชาติเขาสร้างมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับผสมเกสรตามธรรมชาติ เพราะว่าเป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับ มีแมลงนะครับเข้ามาแมลงเข้าหูเต็มเลยนะครับ บินตอมมีแต่แมลงทั้งนั้นแมลงมาตอมดอกทุเรียน หาว่าเป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับไม่มีปัญหานะครับ แมลงต่างๆธรรมชาตินะครับ จะมาผสมเกสรให้เองนะครับ แต่หากว่าใช้สารเคมีฉีดแมลงจะไม่มีเลยนะครับ พี่น้อง ที่เป็นเกษตรกรนะครับ คือบางครั้งเราไม่ต้องฝืนธรรมชาตินะครับ อาศัยธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ ธรรมชาติสร้างมาให้ลงตัวนะครับ ดอกไม้ทุกชนิดทุกประเภท เป็นปล่อยเป็นหน้าที่ของแมลงผสมเกสร ปล่อยให้ผึ้งปล่อยให้ผีเสื้อนะครับผีเสื้อบินเต็มเลยนะครับสวนนี้ แต่มีสวนสมาชิกบางท่านนะครับผมไปเยี่ยมชมนะครับไม่มีแมลงเลยครับพี่น้อง ไม่มีแม้แต่มด มีแต่กลิ่นสารเคมีนะครับ แต่สวนนี้มีแมลง นะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นสวนอินทรีย์ นะครับก็พี่น้อง ก็ คอยติดตามด้วยนะครับผลผลิตเยอะก็จะเอาไปขายนะครับ ที่สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับอยู่ที่ อำเภอไพรบึงนะครับ ก็มีทั้งทุเรียนสมาชิก ฝากขาย ผลผลิตฝากขายนะครับ ปีที่แล้วก็ขายได้หลายตันอยู่ครับ ปีนี้หากว่าผลผลิตดีก็จะเอาไปขายให้พี่น้องอีกนะครับ อันนี้เป็นหางแย้แล้วนะครับ อันนี้ก็ออก กำลังพุ่มอยู่ นี่แหละครับดอกทุเรียน บางท่านไม่เคยรู้จักดอกทุเรียนก็ดูได้นะครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เกษตรยุคแนวใหม่ปลูกสลับกับสวนยางนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ